สบายดีสบายดีช่วงเที่ยงพี่น้อง คือสิบ่ได้ลงดำนาหรอกตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่พี่น้องเอ้ยบ่ไหวอีหลีเมื่อเช้านี่ก็ทนจนว่าแล้ว เนาะทนจนว่าแล้วให้ แล้วขึ้นกินข้าวเที่ยง เจ็บสันหลัง เจ็บแอวเจ็บสันหลังข้างขวา ข้างขวาข้างเดียว ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานก็ทนเจ็บเวลาลุกเวลานั่ง ก้มนี่ก็ตีงก็บ่ได้ เจ็บแฮงเจ็บแบบ เจ็บคือแอวสิขาดเนี่ย มัน ปกติก็บ่เคยเจ็บเด้ดำนามันก็ปวดหลังก็ปวดธรรมดาปกติ เนาะ ดำนาโลกามันก็ปวดปกติแต่อันนี้มันเจ็บเลย เจ็บแบบ เหมือนอีหยังแทงเนี่ย เจ็บจนแบบสีห้องสีไห้พุ่นล่ะ จักเป็นอีหยังแต่หลายคนก็บอกแนะนำให้ไปหาหมอ แต่ก็ทนว่าอยากให้มันแล้วดำนา แต่ก็
ยังบ่แล้ว
ยังบ่แล้วพี่น้อง ตอนเที่ยงก็เลยให้แม่น้องเหมยพาไปหาหมอ
สบายดีพี่น้อง
แต่หมอก็บ่ได้แม่นอ่าไปโรงพยาบาลหรือว่าไปคลินิกดอก
มอในบ้านพี่น้อง
หมอในบ้านหมอประจำบ้าน แต่หลายคนก็ บอกว่าย่านบ่มีเป็นอันนิ่วในไตว่าซั่น เว้าแล้วเป็นตาย้านเนาะ ตอนแรกก็ว่าเจ็บแอวธรรมดาโอ้ยมันเจ็บแอวมันก็บ่แม่นดอกเนาะตั้งได้เฮ็ดนามาเท่าหลายปีแล้วมันก็บ่ได้เจ็บแบบนี้แต่ เว้าแล้วหลายคนบอกว่ามันย่านเป็นนิ่ว เป็นนิ่วไต บ้านเฮาเขาชื่อว่า นิ่วมาแค่ลังอะนะ แต่ว่าบ่มีก็บ่เคยเป็นก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นแบบใด แต่มันเจ็บอันข้างขวาข้างเดียว ในสันหลังนี่เจ็บ คันนั่งแล้วก็ลุกยากลุกนี่ต้องหาแนวดึงขึ้นน่ะลุกบ่ได้ คันก้มแล้วก็เงยก็บ่ได้ เจ็บแบบ นี่เนาะแต่ว่าพังเบิ่งแม่น้องเวยว่า มันเป็นแบบคล้ายๆคือเส้นพริกเพิ่นว่า ถ้าไปฉีดยามันก็เซาเพิ่นว่า แต่บ่มีก็เลยลองสิไปฉีดยาเบิ่งถ้าเกิดว่าบ่หายมื้ออื่นก็อาจจะได้ไปโรงพยาบาลเนาะแต่ว่ามันเจ็บหนักอีหลีเด้อพี่น้องเจ็บแบบ เจ็บแบบทนบ่ได้อะถ้าแม่นเด็กน้อยก็คือสิไห้อะขนาดผู้ใหญ่ก็หักจนแบบเจ็บจน บางครั้งก็น้ำตาจนสิไหลแบบมันเจ็บทรมาน มันนั่งก็เป็นเมื่อวานแหละดำหน้าช่วงอ่าช่วงแรง เพราะว่าเจ็บปาบปาบก็อ้อตอนแรกก็คิดว่า เจ็บเอวธรรมดาแบบมันคือเจ็บแฮงแท้ก็ไปนอนกิ่งแถวคันนาเบิง ว่ามันสิหายก็บ่หายก็เจ็บ กลางคืนนอนก็เจ็บอยู่ ติ่งก็ติ่งก็ยากเนาะ ก็เลยว่าลองสิไปอั่นฉีดยา แม่น้องเอ้ยว่าฉีดยาแล้วถ้ามันเกี่ยวกับเส้นแล้วมันสิหายเพิ่นว่า
มันสิหายนะ
เพิ่นว่าเคยเป็นมันเป็นคล้ายๆกับเส้นพลิกเส้นหยังนี่แหละ เนาะแต่ว่ามันอันนี้มันเจ็บข้างเดียว แต่ว่าบ่าวอ้อยว่า ผัวสลอยว่าอาการแบบนี้นะ เป็นนิ่วในไตเพิ่นว่าพ่อพ่อเพิ่นน่ะก็เป็นอยู่ซุมื้อนี้ แต่ว่านิ่วใหญ่แล้วบ่ทันได้ไปผ่าตัดเพิ่นว่าคันเฮ็ดเวียกแล้วมันเจ็บคันอยู่ซื่อๆก็บ่เจ็บว่าซั่นเอ้า เว้าเป็นตาย้าน
โอ้แต่ยาก
บ่มีก็ว่าเอ้าก็บ่เคยเป็นเนาะแต่ว่ามันก็บ่เคยเจ็บได้เฮ็ดนามาแต่ละปี คันมันปวดแอวก็ปวดธรรมดาแต่อันนี้มันเจ็บเลยอะ ตอนแรกน่ะสาวลอยว่า สิพาไปโรงพยาบาลแก่งกอก บ่มีแบบเอ้ยเดี๋ยว
สักอย่าง
ไปลองฉีดยาเบิ่งก่อนว่าถ้าเกิดว่าหายก็เออแสดงว่าบ่แม่นถ้าเกิดบ่หายก็สิ
ฉีดยาเลย ได้ไปตรวจแล้ว
อาจจะได้ไปโรงพยาบาลมื้ออื่นก็พังเบิ่งเนาะ พังเบิ่งมื้ออื่น อาจจะคัน
โอ้ย
คันมันบ่หายเนาะ ไปเอ็กซเรย์เบิ่งนะเพิ่นเนี่ย เอ็ก
อีกอีกจะเศร้าอีก
เนาะ เอ็กเบิ่งว่า
อีก
เป็นอิหยังจั่งซี้นะ คันมันหายก็แล้วไปคันบ่หายก็ไปเอ็กเบิ่ง ย้านเป็นคือเขาเจ้าว่า มันเจ็บสันหลังอ่ะ แต่ก็ทนเด้ทนดำนาว่าอยากเฝ้ามันแล้ว กล้ากับบ่พอมันนี่กับ แม่น้องเมยก็เป็นโรคกาเขาเจ้า
ตัวไฟกะจะลงเนาะ
กับยายรุ่นแต่ว่า คือสิพ่ออีดอกมืออื่นเนาะเป็นโรคกาเขาแล้ว
มื้อนี้สิแล้วเนาะ
แล้วก็ แล้วก็จ้างเขาเจ้าอ่าลกซอยนำ และมื้ออื่นน่ะคือสิแล้วแต่มื้อนี้น่ะบ่แล้วดอกเนาะ มื้ออื่นน่ะคือสิแล้ว แล้วแน่นอนมื้ออื่นแต่มื้อนี้บ่แล้ว เดี๋ยวอันไปหาหมอก่อนมาก็สิ
เพราะมัน
พากันไปโลกกาคือเก่าแต่ว่าทีมดำก็ดำเนาะ
ว่ามันดำบ่พร้อมกันเลยผู้หนึ่งลบผู้หนึ่งดำมันศีรษะ
แม่นมันอ่าเมื่อก่อนน่ะจ้างเขาเจ้าโลก
ดำพร้อมกันมันไว
มันก็เลยไวและบัดนี้เขาเจ้าบ่ได้มาโลกให้ก็โลกเองดำน้ำโลกน้ำแล้วก็บ่พร้อมกันเนาะคันแม่นพร้อมกันก็แล้วแล้วแหละ มื้อนี้แล้วแล้วแต่ว่าอันนี้กาก็บ่พอก็ไปโลกกาเขาเจ้าอีก โลกน้ำดำน้ำมันก็เลยซ่า แต่ว่ามื้ออื่นบ่แล้วคันแล้ว อันนาแถวนี้ก็บ่ทันได้ดำ
น้ากระไทยโหดแล้วก็ตกกะว่า น่าจะเสีย
นั่นแหละพี่น้องเดี๋ยว สิรอเบิ่งอาการมื้ออื่นคันว่าบ่หายก็สิได้ไปหาหมอเนาะไปโรงพยาบาล ไปคลินิก เขาเจ้าที่แบบอันนี้ สิได้รู้ว่าเป็นอิหยัง ฟังคนอื่นเว้าแล้วเป็นตาย้านตอนแรกก็ว่าเป็นธรรมดา ฟังไปฟังมาแล้วเป็นตาย้าน
แต่หยาดแต่หยาดก็
แต่ว่ามันเจ็บก็มันก็มาเจ็บมื้อเดียวเอาโลดเด้เจ็บเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าบางคนว่าเออไส้ติ่งมันบ่แม่นดอกไส้ติ่งเขาเจ้ามันบ่ได้เจ็บแบบนี้ แต่มันเจ็บจนว่าทนบ่ได้อะที่ว่าที่เฮ็ดที่เห็นดำนาก็คือทนแบบทนอยากเฝ้าให้มันแล้วเด็กเฮือนหมอพี่น้องหมอประจำบ้าน
น่าอยู่
เว้นเขาลงดำนาแล้วบ่
ว้าวอะไรเถอะ
ฉีดยาเรียบร้อยแล้วพี่น้องฉีดยาเข็มหนึ่งแล้วก็ได้ยาเมื่อกินแผงหนึ่งเนาะ
มากินเบิง
เพิ่นบอกว่าเอาเมื่อกินเบิ่งว่าซั่นแต่เก่าอ่ะถ้าเกี่ยวกับเส้นเอ็นแล้วเขาว่าเซาฉีดไปบ่แค่บ่กี่ชั่วโมงก็เซาว่าซั่นเนาะนี่รอพังเบิ่งพังเบิ่งอาการจักชั่วโมงสองชั่วโมงถ้าว่ามันดีมันก็สิดีขึ้นเนาะถ้ามันบ่ดีก็แสดงว่าบ่ดีนั่นแหละพี่น้องเมื่อก็สิได้ลงดำนาคือเก่าหั่นแหละดีบ่ดีก็ได้ลงดำนาคือเก่าเพราะฟ้าวฟ้าวอยากให้มันแล้วเนาะเพราะว่าช่วงบ่ายช่วงบ่ายมาเพราะว่าแดดได้บัดนี้ช่วงเช้าน่ะบ่แดดแต่ละมื้อน่ะเป็นจังซี่แดดฮอดหกโมงฮ้อนก็ฮ้อนคันบ่ซอยกันก็บ่แล้วบ่จักลกกาบ่จักดำนาบัดนี้เหมาให้มันแล้วอีกไม่นานเกินรอจะได้มื้ออื่นก็แล้วแน่นอนเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็
มื้ออื่นว่าให้แล้วพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้น่ะก็ยังบ่หลายดอกแต่ว่ามันบ่แล้วพอลกกานำไปเมื่อลกกาดำนาเก่าพี่น้องจ๋าไปพ้อกันอยู่เฮือนพู้นแหละมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเดี๋ยวรอดูอาการจากสมงหนึ่งสองสมงเนาะคุณยายทำอะไรคุณยาย
ล่างเฮ็ด
อ่าคุณยายได้เห็ดแต่ใส่มะล่างฮะพี่น้องจ๋าเขาบอกว่าเห็ดปวกออกอีกแล้ว
ล่าง อืมออกแล้วไอ้พวกมัน
อำมาลาไปหาเห็ดปวกเดี๋ยวนี้นะเห็ดละโงกก็ยังออกอยู่เห็ดปวกออกต่อเอาเอามาเอาเห็ดมาทางใดแม่
จักลอยเคยชวนน่ะมาให้บ่
เอาแม่นบ่สรุปอำมาลาไปหาเห็ดปวกเห็นเขาเจ้าได้เห็ดปวกแต่อันเนี้ยสลอยเพิ่นซื้อซื้อเท่าไหร่เนี่ย
เฮ็ดปวกนะคือว่าร้อยซาว
โลละร้อย
เบิดนี่นะ
เออทงหนึ่งเฮ็ดละโงกนั่นทงละร้อยโลละร้อยประมาณว่า
เห็ดละโงกเด้อ
โลละร้อย
โลหนึ่งบ่เห็ดเห็ดละโงกนะ
ร้อย
โลนึงเออแม่นบ่แม่นจักทงแม่
ช้องทั้งเห็ด
ก็แสดงว่าโล
นะแม่นโลหนึ่งนั่นแล้ว
โลหนึ่งพี่น้องจ้าเห็ดละโงก
มันงาม
โลหนึ่งโลละร้อยบาทนี่เนี่ยมีแต่จูมเด้บ่มีดอกบานเขาเจ้าสิบ่ขายดอกเนาะมีแต่จูมไม่ใหญ่เฮ็ดละโงกเฮ็ดละโงกเหลืองกับดอกใหญ่เนาะ
ง่าย มันงาม
บัดค่อยไปเก็บไปเกอมีแต่ดอกน้อยๆซะอันนั้นเป็นเฮ็ดละโงกแดงมีแต่จูมอันนี้ร้อยหนึ่งพี่น้องโลหนึ่งเฮ็ดละโงกอันนี้ร้อยซาวอันนี้ก็น่าจะเป็นโลหนึ่งบ่โอ้ยเป็นโลพุ่นเด้อเนี่ยอืมแสดงว่าเห็ดปวกมันบ่ได้แม่นเห็ดปวกอันเขาดอกได้บ่ได้เห็ดปวกน้อยได้
มันอยู่บ่งาม เออไอ้ปวกกลาง
ยังเป็นเห็ดปวกใหญ่อยู่
ไอ้ปวกกลางเขาดอได้คันบกเขามานกันเขาดอ
เนาะ บ่ได้พี่น้องเห็ดปวกยัง
น้อยมันจะพูนมันดอก
ดอกบักใหญ่บักใหญ่แน่นี่แต่มันยังจูบอยู่ร้อยซาวมันก็พอซื้ออยู่ส่ำนี้เนาะร้อยซาวบาทแต่ว่าจักสลอยบ่สิซื้อไปเฮ็ดหยังเด้แท้จริงก็กินอยู่ซุมื้อเห็ดละโงกก็มื้อเช้ายังย่างอยู่แกงเห็ดละโงกตั้งแต่เมื่อวาน
เนาะ
สงสัยเพิ่นซื้อสิเอามาให้ปู่เพิ่นก็บ่รู้
นี่แหละปู่มาจัน
เฮ็ดละโงกมาซื้อให้ปู่คือว่านั่น
อืมเพิ่นซื้อให้ปู่เพิ่นนั่นแล้วแต่ว่าให้คุณยายล้างไว้เอาเมื่อก็สิได้แกงโลดน่ะนะ
เออไว้แล้วก็ล้างยากไปมันเปื่อย
ถ้ามันแห้งแล้วมันล้างยากเนาะบ้านบ่าวหมีก็สิประมาณนี้แล้วถ้ายามมันออกหลายอีหลีนะบ่ฮอดกิโลละร้อยช่วงนั้นกิโลละแปดสิบเก้าสิบบาทเฮ็ดละโงก
นี้ หลายมันก็บ่แพง
อันนี้ก็เฮ็ดโลละร้อยเขาเจ้าซื้อมาขายอีกต่อหนึ่งก็สิซื้อประมาณกิโลละแปดสิบบาทเอามาขายโลละร้อยก็สิได้กินยี่สิบบาทเนาะกำไร
กระทะเราอยู่ที่วานไปตวนที่หาเนาะหาเฮ็ดมาขาย
ต่อโล เขาเจ้าซื้อมาขายเนี่ย
ที่ชื่อเอาแน่ไปหาแน่
เห็ดละโงกก็ออกเห็ดปวกก็ออก
แล้วมันจะพูด
แต่ก็บ่มีเวลาไปหาพี่น้องคันแม่นไปมันก็พอได้แกงอยู่เมื่อวานนี่ไปกับพรไซกะเขาเจ้าหาหลายเนาะแต่ว่าก็ได้เครื่องกระตาอยู่ปกติไปแต่ละมื้อก็ได้ถือไปสองกระตาก็เต็มสองกระตา
นี่ติหนึ่งแล้วนี่
แกงก็พอปานนั้นเนาะแม่
หนึ่งกินกับแจ่วงาม
มันบ่เห็นมีผู้กินเด้เนาะเมื่อวานนี้คุณยายแกงที่บ่มีหามานะแกงแต่ตอนเที่ยง
จนแรงแล้ว
จนฮอดมื้อเช้ามื้อนี้ก็บ่มีผู้กินเนาะกินเทื่อสองเทื่อมันก็บ่อยากแล้ว
นี่ไง เราจะบ่อยาก
แต่ว่าเห็ดปวกน่ะแซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่าตระตระกูลเห็ดนี่เห็ดปวกที่ว่ากินนานอันเบื่อกินได้ตลอดนะนะมันเพราะมันหวานแกงก็แซ่บ
นี่ นี่แกงเห็ดปวก
เฮานึ่งก็แซ่บแต่ว่าเห็ดละโงกอะกินเทื่อเดียวก็แล้วบ่อยาก
ไปหนึ่งนะ หนึ่งไอ้แก้มะนาว
แต่ว่ารอเบิ่งอำมาลา นางสิไปหาเห็ดปวกนางไปแล้ว กินข้าวแล้วนางก็ไป
ใช่
จักสิได้จักดอกโอ้ย บ่พื้นหาเห็ดปวกแล้วพี่น้อง คันบ่เคลียร์อีหลีหรือว่าบ่นั่นอีหลีก็บ่ได้เด้
มันบ่หวาน
ต้องรู้จักหม้องมันที่เคยออก แล้วก็ต้องเคลียร์หามันอยู่ตามพุ่มไม้รกๆแถวหัวโพนจั่งซี้ ถ้าดอกจูมแห้งแล้ว
ใบตองใบตองลาย
คันบ่บานบ่เห็นซ้ำ บ่คือเห็ดละโงกเด้เห็ดละโงกนี่หาง่ายที่สุด ในบรรดาเห็ดเลยพี่น้องจ๋า
นั่น
พอแนมไปแต่ไกลมันก็เห็นเนาะมันตั้งสุงกสุงกอยู่ เขาเจ้าว่าไปเยื้องนี่ยังเห็นง่าย เห็ดละโงกขาวเสียแนมไปไกลๆก็เห็น อีกอย่างเห็ดละโงกมันมักมักออกหม้องแปลนๆเด้มันบ่ได้ออกรก ถ้าป่ารกๆอ่าพุ่มไม้ใหญ่ๆมันบ่ออก เนาะส่วนใหญ่มันออกป่าโคก
เฮ็ดเบื่อ เฮ็ดเบื่อเลย
เห็ดเบื่อมันเป็นอย่างไรคุณแม่
เออ
ฮะ
บายเบิ่งโลดตีนมันน่ะ
พี่น้อง เขาเจ้าว่ากินอาจับดูยาย
น่ะ แน่นแท้
อันนี้เห็ดละโงกเบื่อ
แน่นเด้
พี่น้องจ๋า
เออเกือบเด้
ดอกมันสิแข็งๆและตีนมันเนี่ยมันสิเป็นตีนตันเด้เนาะ
เออนั่นดีเบิ่งดูน่ะ
ตีนมันก็แข็ง อุ้ยยายหักเบิ่งดูฮะตีนมันน่ะ นั่น
นั่น
เบิ่งในพี่น้องแล้ว บ่มีสิซูมให้เบิ่งอันนี้คือเห็ดละโงกเบื่อเอาเบิ่งดูดอกมันนะยาย นี่แต่ว่าเนื้อมันน่ะสิเป็นอ่าคล้ายๆคืออัน
เอ้ยคันแม่นบ่เบิ่งคักเบื่อเด้
ปกติ นี่ที่ว่าเขาแกงเห็ดละโงกแล้วเขาเบื่อนะพี่น้อง
อ่ะ
อันนี้มันสิตีนตันเขาเอิ้นเห็ดละโงกตีนตันนี่คือเบื่อเนาะ
ตันได้มันบ่งอก อืม
ปกติเห็ดละโงกเนี่ยตีนมันสิปองแล้วมันสิอันกรอบๆอันนี้ตีนมันสิเป็นเนื้อคือเนื้ออ่า
อืมดีมันก็ป้อง
เนื้อไก่นี่นะ เนื้อมันเป็นคล้ายคือคาเห็ดฟางอ่ะ
เกือบมันเบื่อเด้
เนื้อเป็นเนื้อเนื้อฉีกฉีกอ่ะ แล้วกระดอกก็แข็งแข็งเนี่ย
บ่เบื่อเบื่อ แข็งนั่นแหละ
เขาเอิ้นเห็ดละโงกเบื่อบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าเห็ดละงากเนาะ อันนี้เนี่ย คล้ายๆคือเห็ดละโงกแต่ว่ามันสิ
ไปร้อยเบิ่ง
มันสิแปลกคือ ตีนมันตันนี่ตีนมันตันมันบ่ปอง และมันก็ บ่ตีนตีนมันบ่กรอบ
นี่ไปสิเอาหน้าไส้แดงเลยนั่น
เอาข้าวสารบอก
เขาต้มใส่เขานี่แดง
เขาบอกว่าวิธีการนั้นดูเห็ดว่าเบื่อบ่เบื่อเขาเจ้าเอาเวลาต้มนะเอาข้าวสารใส่ ถ้ามันแดง
เขามีก็ได้มันก็แดง
แสดงว่าเป็นเห็ดเบื่อว่าซั่น แต่ว่าเว้าพื้นเบื่อเห็ดพี่น้อง บ่มีผู้หนึ่งที่ว่ากินเห็ดแปลกๆเนี่ยแล้วเบื่อแล้วเด้ ในบ้านนี่ก็สิมีบ่าวหมีนั่นแหละ ที่เป็นแพ้เป็นคนแพ้สาร สารในเห็ดนี่แหละ แต่ว่าคนเบิดบ้านเนี่ยเบิดเฮือนเนี่ยกินนี่บ่เบื่อบ่มีเบื่ออยู่ผู้เดียว แต่ว่าเคยกินแต่เห็ดที่เคยกินเนาะถ้าเคยที่เห็ดที่บ่เคยกินนี่บ่มีสิบ่กิน คนอื่นเขากินได้บ่มีก็บ่กิน เพราะว่าเคยเบื่อมาสามเทื่อเนาะกินเบิดเฮือนเจ็ดแปดคนบ่เบื่อบ่มีเบื่ออยู่ผู้เดียว เบื่อแบบสิเป็นสิตายเด้
สุขภาพสุขภาพมันบ่คือกัน
ทั้งท้องเสียทั้งอาเจียนอยู่เบิดคืน มันอ่าร่างกายเรามันเคินหยังล่ะ มันมันแพ้สารบางอย่างอะนะคล้ายๆคือคนแบบแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลจั่งซี้เขาเจ้าก็แพ้เนาะ
แข็งแรง
คนอื่นกินได้แต่ว่า คนที่เขาเจ้าแพ้เขากินบ่ได้ แต่เห็ดระโงกเห็ดปวกบ่มีกินได้อยู่ คุณยายล้างไว้
อืมสามหนึ่งเด้อ
สะอ่อนเห็ดปวกนี่พี่น้อง อันนี้บักหลายเนี่ยคอโลโลพุ่นแหละมันบ่ได้น้อยๆเนาะร้อยซาวบาทร้อยยี่สิบบาท แต่มันก็พอซื้ออยู่เพราะมันมีแต่จุ่มและดอกใหญ่พร้อม เห็ดละโงกอะโลละร้อยช่วงนั้นที่มันออกหลายดีนะเขาขายกิโลละแปดสิบบาท
หลายมันบ่แพง
เห็ดปวกก็กิโลละร้อยช่วงมันออกหลายนะแต่ว่าปีนี้ได้กินนั่นกินเห็ดละโงก กินเห็ดปวก ตั้งแต่เดือน
เบิดดูเนาะ
มีนา
เบิดปี
ฝนมาตกดีตรงหัวปี แต่ว่าอันนี้เห็ดละโงกมันออกรอบสองเนาะรอบที่มันออกหลายๆตอนนั้นก็พากันไปเก็บอยู่ อันนี้สิเป็นรอบสองแต่ว่าออกหลายอยู่เนาะก็ฟ้าวดำนาแล้วฟ้าวสิไปหาเห็ดอยู่ แต่ว่าเห็ดปวกก็มาออกแล้วเห็ดชะมะปีก็ออกแล้ว เริ่มออกแล้ว เห็ดละโงกนี่มันก็สิออก ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆมันก็เบิดเด้ มันออกหลายๆหลายๆแล้วมันก็เบิดเนาะ มันก็ยาออก นี่แหละช่วงนี้แหละมันออกหลายบ่มีไปแต่ละมื้อนะได้เต็มกระตาสวดกระตาสองกระตา อันนี้ก็ออกหลายเขาเจ้าจังเอามาขายหลาย แต่ว่าไปหาม่วน แต่ว่าขี้คร้านล้างพี่น้อง เนาะหามาแล้วล้าง โดยเฉพาะเห็ดปวก
เฮ็ดปวกลำล้างยากกินละโงกง่ายแท้
อืม มันขูดนั่นเด้
เวลาโอ้ ยปวดขา
นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่มีก็สิจักหน่อยพักจักชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวสิลงไปดำนาซอยเขาเจ้าอยู่ รอลุ้นอำมาลาเพิ่นสิได้จักดอกเนาะ ไปหาเห็ดปวกบ่คือหาเห็ดละโงกเด้ ง่ายสุดละเห็ดละโงกอะ พี่น้องจ๋ามาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พ้อกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้องสบายดีี
สบายด
คุณยายก็สิล้างเห็ดปวกต่อบาดนี่นี่
มันบ่ขูดแต่ก่อนบ่ได้ มันอันน่ะ มันแห้งแล้วนี่ เนี่ย